บอกยังเนาะ
บอกจกไหม
จุกมา
โอ้
เฮ้ย ในยาว่าติดไฟ
บอกจบดี ฮะ
บอกจกขุดดินไหม
บอกจบ
รู้
ไม่รู้หรอกมึงไม่รู้หรอก
ไม่รู้เรื่อง
รู้เรื่องแล้วบักจก
มึงมึงว่าจากเสียมบ่
บักจกฟื้นดินนั่นน่ะ
เรื่องเกี่ยวยังก่อน
บ่อยู่หนาน่ะบอกจกอยู่หนาน่ะ
อยู่หนาปงขมน่ะ
บ่
อืม อยู่หนาปงขมน่ะหนาผู้เรียน
มือมือไปเก็บของมาน่ะมึงเก็บบอกจกมาน้ำบ่
ถามเบิ่งดู
ได้บอกจกมาน้ำบ่
เอาวะ ไว้เบิ่งกี่มัน
เบิ่งอยู่บ้านเขา
ฮัก บักจกไปไม่ได้มึงก็บ่รู้เนาะ
บ่
อืม กูขอโทษมึงกูทำผิดเอง
หยังเบิ่งหยัง
เออ
การ
เบิ่งกล้องมาเลย
เขาถ่ายรูป
มี มีการใส่เพิ่มอีก
เออเขาถ่ายรูปคนรอเขา
แต่
เบิ่งกล้องเนาะ
อืม
เท่บ่
อืม
ไม่เห็นหรอเนาะ มันสิเห็นบ่วะ
จงผู้ใดโทรมา
มันสิเห็นบ่
เห็น
เห็นเนาะ เห็นบ่วะ พี่ตีว่ากล้องสิเห็นบ่
เห็น
เห็นแล้วเนาะ
อืม
โอ้ย
พี่ตีว่าสิเห็นบ่ เห็นเนาะ
นี่บ่เห็น
รอบ่ ฮะ
รอ
รอบ่พี่เต้
มันเป็นหนวด
อืม
มันเป็นหนวด เออ
นี่เขาเอิ้นว่าแก้วยังไงพี่เต้
อืม
พี่เต้
เหล้าขาว
พี่เต้เขานี่นี่เขาเอิ้นว่าแก้วยัง
เป็ก
ฮะ
ปิ๊กปิ๊ก
แก้วจิบกับจิบหวาน
จิบจิบ
บ่
จิบจิบหวาน ไปเรื่อยสัตว์แท้จิบหวาน
ปวดขา บ่ติดอีกบ่ติดเปิดแล้วบ่ติดอีกเลยเต้เบิ้งในเด้อมือนั่นน่ะ หลอดขมน่ะ
เรามาหาคนร้อยมันมีไฟอันมันมีเส้น
แต่ที่มันติดอยู่อะ
เออ
ต้องขัดอยู่นี่แล้วน่ะ
เดี๋ยว